กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมุสกุสุคนเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ทงหน้าบ้านตันโกนคือเก่าเนาะพี่น้องก็คือ ตอนนี้หันแล้วเขาเบิดทั้งสองทงเลยพี่น้อง คือทงหน้าอยู่บ้านหันก็แล้วแล้วเนาะแล้วก็ทงอยู่ตันโกนนี่ก็แล้วแล้วแต่ว่าตอนเมื่อที่เกี่ยวเขาฟาดเขาแมงนิวบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่ามันยุ่งๆอยู่พี่น้องแมงนิวต้องแต่งกินเนาะแล้วก็เลี้ยงลูกไปนำมันก็เลยแบบบ่สะดวกในการถ่ายคลิปเนาะก็เลยว่ามื้อนี้มาสรุปงานพี่น้องหน้าแล้วแล้วก็สิพากันมาเฮ็ดบังข้าวหลามข้าวไม้กินเนาะ แต่ว่ามามื้อนี้หันพอดีว่า ข้าวป่าลุงเพิ่นก็ฮักกับปันแล้วไปมื้อเช้านี่ ข่าวก็ยังพันได้เอาคืนซะเนาะคือคือเพิ่นนี่ปั่นไปแล้วแต่สุดก่อนหากะเทื่อนึงแล้วพี่น้องก็คือได้อยู่ยี่สิบห้าสอบเนาะปั่นอีกเทื่อนี้ก็ได้ยี่สิบห้าสอบ ส่วนหน้าของเฮาเนาะหน้าตัวนี้ หน้าตัวนี้หันรวมทั้งหมดก็คือได้อยู่สี่สิบสามสอบเนาะสี่สิบสี่โดย สี่สิบสามสอบแต่ว่าเป็นสอบสี่ทางพี่น้องบ่แม่นแบบบ่แม่นสอบน้อยๆเนาะสอบเออบ่แม่นสอบสามทางคืออยู่ทางทางบ้านเฮาเนาะถ้าว่าเป็น เทียบเป็นสอบปานนั้นก็สิได้อยู่ประมาณห้าสิบปลายห้าสิบห้า ห้าสิบหกสอบเนาะ ส่วนของป่าที่เพิ่นได้อยู่ห้าสิบสอบ เนาะพี่น้องกะรวมๆซองถงเนาะทั้งธงธงบ้านตันโกนเฮาแล้วก็ธงอยู่พุ่นได้ห้าสิบหกสอบกะ ประมาณเกือบ ประมาณเกือบร้อยเนาะแต่ว่าตัวอยู่นี่ก็คือแบ่งไว้ให้ป้าเพิ่นกินอยู่พี่แน่เนาะแล้วก็แบ่งมาอยู่พุ่นแน่พี่น้อง ก็สิประมาณนั้นเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็มา พอเงียวเพิ่นก็ไปตัด ใบบังข้าวหลามมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง น้องเนยก็รับเนาะซองพอลูกก็กำลังลองเครื่อง โอ้ได้อยู่เนาะ
พัดลมมาซื้อเลย
โอ้ยเห็นดิค่ะ พี่บ่า <laughs> อันนี้เป็นเครื่องที่เพิ่นอันนั้นให้พี่น้อง เครื่องเพิ่นแถมเครื่องให้เนาะเฮาซื้อเครื่องแล้วเพิ่นแถมให้
อย่าเฮ็ดนะเฮ็ดนะ
ซื้อเครื่องนำเพิ่นหลายเทื่อแล้วเพิ่นก็เลยแถมให้ตัวนี้มาอันนี้ก็ไม้เฮาสิเฮ็ดหลายเติบพี่น้องมื้อนี้ซองลำพุ่น
อย่าเฮ็ดนะ
เพราะว่าแบ่งเมื่อผากพี่ผากน้องนำแน่เนาะหลายคนเฮ็ดแต่ละเทื่อเฮ็ดบ่หลายแล้วมันบ่พอกันกิน มื้อนี้ก็เลยว่าสิเฮ็ดหลายๆแน่ อ่าอันนี้เพิ่นไล่น้ำตาลเนาะเพราะว่านิวเอาน้ำตาลมะพร้าวมาพี่น้อง นี่ก็
คุณหยาอยู่
มะพร้าวอืมมะพร้าวหน่อยเขาคิดว่ามันหลอดบ่หลอดเชยเนาะ ขูดมะพร้าวเนาะ
เราลืมเลยน้ำอยู่
มะพร้าวหน่อยซองหน่วย แล้วก็มีน้ำกะทิเนาะสิใส่มื้อนี้ยามันบ่มันพี่น้อง ไอ้คนน้อยเอ๊ะแม่เจแดงๆเพิ่นมักเลยเจแดงๆนี่คนน้อยอ้าวอย่าไปไกลน้อง นี่
โอ้นะ
อย่ามาไกลลูกป่าเสียนี่
แล้วก็มาตัดหาบักรถนะ
ป่าเพิ่นกา สิตัดบ่องบางเขาลามเกียมหายเนาะเพอเขานี่เฮามาไว้แต่เช้าเลย เขาใหม่มาเขาเดียวก็ได้ อ้ามันสิได้บ่บ่องหน่อยๆบ่เฮ็ดบางหน่อย บางหน่อยนี่ที่ยังแสบกว่าบางใหญ่เลยแต่ว่ามันเผื่อมันสิได้ อืมมันสอดบ่ พันพันแล้วก็อัดไว้พี่น้องอย่าลมเขาเนาะคันลมเขาเจียมันขาดมันก็บ่ได้ ข้าวใหม่ก็ได้เฮ็ดกินปีกายนี่ก็กินเนาะปีกายนี่ใส่เผือกพร้อม เฮ็ดคูปีอยู่บ้านยังบ่ได้เฮ็ดแต่อยู่บ้านคนยังอยู่บ่ครบอันเป็นหยังตัวนี้มันใหญ่กว่าบ่
กล้องมันชันก็ได้
อืมบัดนี้ก็แล้วแล้วบ้องมันเนาะพี่น้องก็สิมาเสอะเอาข้าวเฮาไปใส่กับน้ำตาลจากกะทิเนาะข้าวกับข้าวไหม้แต่ว่ามันบ่อยากหอมเนาะบ่คือข้าวมันมีข้าวแนวหนึ่งอะนะหอมๆอะนะ
อืม ข้าวหอมอะไรข้าวอะไรข้าวสิบเอ็ดหอม
ขนาดว่าเฮามาซื้อข้าวสารซื้อยังหอมหอมในระหว่างที่ทาอันนั้นเนาะพี่น้องป่าเพิ่นเสิร์ฟข้าวเนาะเพิ่นก็สิผสมแล้วก็เพิ่นสิหายทาเนาะพวกเฮาก็สิพากันไปหาปลามาไว้กินตอนเที่ยงพี่น้องหาก็บ่ได้หาบ่อนอื่นบ่อนไกลเนาะใกล้ๆนี่แหละเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้กินในน้องพี่น้อง
ไปเป็นไปทางนี้
เป็นไปทางใด
เอ้ยเอาเป็นไปทางนี้
มื้อนี้ มื้อนี้น้องนิวอยู่ไสมื้อนี้ฮะน้องนิวอยู่ไสลูกมื้อนี้ฮะน้องนิวอยู่ไสมื้อนี้บอกได้ไหมลูก
ไปที่นี่ไปทุกป่า
น้องนิวไปตึกปลากับไผ
ตรงคงจับป่าไอ้ปอก
ก็ให้พอไผสิเฮ็ดกิน
ตรงคงกินป่า
คงกินปลาปลาอีหยังลูก
วองวองคงกินกินป่าป่าป่าลูก
<laughs> นี่พี่น้องก็คือป่าลุงเพิ่นปล่อยไว้ในกลางนาเนาะกลางนาหมองนี้มันเป็นหนองพี่น้องมันเป็นรูปๆเนาะในนี้ก็เลยแบบว่าน้ำมันคังคุปีแบบว่ามันบ่ได้บกง่ายเนาะเพิ่นก็เลยเอามาปล่อยกลางนาเลยพี่น้องเพิ่นให้เกี่ยวข้าวแล้วก็ค้นข้าวออกเมื่อวานนี่เนาะเมื่อเช้านี่ก็ได้ปั่นก็เลยว่าสิพากันมาเอาป่านนี่เลยพี่น้องจักสิได้บ่เนาะเพิ่นปล่อยไว้ซองธงเนาะเพิ่นว่าเบิ่งก่อนเนาะพองเนี่ยกันมันแบบมันยังเป็นตอขาวลายอยู่หนามมันยังพันแหงขากทั้งเทิงกันเลยพี่น้องยังหลวดหลวดไปอยู่เนาะหึ
แม่น้ำแม่น้ำแม่
จะได้สิตึกได้กว่าเนี่ย
แม่ เป็นบ้าป้าป้า
<laughs> โอ้ยโยนชีใกล้ๆแน่
เอามาแม่เอามาต จับ
โอ้โอ้ จับลง ตึมได้ตัวหนึ่งเลยพี่น้องป้ายังก็ป้าปากเบ้ยนี่ ป้าปาก นมาใกล้ๆเนี่ย ตุ่มเก็บนิ้ว
เอ้ยลูกหลานก็ ลูกหลานก็
โอ้ผักขะแยงลายหายนี่มึงสิมาเอาอีก ชวนเอาขี้ดินลงให้คอยด้วยน้องแน่
เออ เออโทรศัพท์ เออเออ
เออให้น้องจับ อืมน้องนิวเก่งเก็บปากอะไรไปลูกเอาใส่คุ
ก็ไปรู้ตั้งหน้า
โอ้ยเก็บปากอยู่กลางหน้า อืม
เฮ้ยทำไมนี่
เก็บนิ้ว งูป่าอะไร โอ้ย แห่บไดพึ่งฮะอย่าไปไกล
ไปดู
ป้าไปอยู่โฮมป้าป่าในคำป้าใหญ่เลยพูดพูดลูกจับตัวนั้นพูดว้ายพูดไล่ลิป้าเถอะ
มาเอามา
เฮ้า ไปไว้จับจับไว้ให้แห้งแดดฮะ จับหัวมันเลยลูกจับทั้งหัวมัน โดยอาตามันเหมียนมันจังบดิน โดย เก่ง มีลายกินลายบ่ <laughs> โอ้ย โอ้ปนายคำลายเตอะเลยโอ้ยเปื่อนเปียกหมดเลย
แม่ไปจับป้าจ้ะ
จะไปไป ลายโตเลยบ่
เออได้ต้อง
โอ้ยเปียกเบิดเรียบร้อย อันทีมหมดป้าหน่อย โอ้ยจะเป็นพี่ป่า
ที่มือป้าปากเลยไม่ใช่หรอ
ป้าหดป้าปาก
ป้าป้าปากในมือ
ป้าป้าปังในมือประทันมาสั่มไปแล้ว
ตัวใหญ่นี่จะจับบุแผลนี่นี่นี่
นี่ตัวหนึ่งนี่
แหมาตัวเล็กแหมาแหมา
ดึงเฮมาปก
แหมาไว้โอ้ย ค่อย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 มันเจ้านี่ มันจะไปไกลนี่
<laughs>
ฮะ ฮะ
จนป้าเขาป้าปาก
แม่ไปต้น ไปต้นดอก
เฮ้ยนี่ดู จับดูลูกไปจับดู จับถ่ายดู
เออพอแล้วแห้งแดด
นี่ ไม่ใช่ถ่ายนี่
อืม การจะโยนขึ้นมากินเนี่ยสะ
เอาหัวขยนที
เอาก็ตัวนั้นก็ตัวหนึ่งอีก
ฮะ
ตัวนี้ตัวหนึ่งอีกตัวนั้นตัวหนึ่งอีก
แม่ใช่ปะ
อืม
ใช่ต้องขยนสะ
พูน <laughs> คนละโต้พูน
สมุนไพร
กลางแถวนั้นแหละอย่าไปเออแถวนั้นแหละ
พอนั้นเรียกพอน้องลายเลย
ก็
นี่
อืม
ดู
อืม
แม่อู้
พอแล้วพี่น้องวันนี้เนาะได้สำนีไล่เติบเอ้ยเขาตกเลย สิบปลายกว่าโตพุ่นสำสิกินอันนี้มาเห็ดจำกินเนาะไป
แม่อู้ เนี่ย
มาทางนี้น้องเนยกระตือน ตอนนี้ป่าเพิ่นก็หายไก่สิแล้วแล้วพี่น้องแต่ว่า มันมันได้บ่หลายเนาะของนิวเพิ่นยังเมื่อเอาเขามามาเพิ่ม เพราะว่าสิเฮ็ดผักหลายคนแหน่ กินให้มันอิ่มเนาะปีหนึ่งเทื่อเดียวเฮ็ดแต่ยามข้าวใหม่ทางนั้นก็ลุงเพิ่นก็คั่วปลา คั่วปลาสิเฮ็ดจำกินเนาะ ทางนี้ก็แผนกแม่ลูกอ่อน อืมอืมอืม
ไข่เฮมัน
สีนมันซอยแล้วล่ะพี่น้องบาดนี้หัวปลากับ
แม่ป่าทานป้าชายแม่
กระดูกเนาะแมงนิวกะสิ ต้มให้น้องนิวกับน้องเนย มาลูก
อืม นี่นี่
ก็ใส่ได้ก็
ใช้ไปลงไป
ใส่ปลาลงไปอ้าวใส่ลงไป
ไปลงไป
เลย
แม่บ้า
บัดนี้ก็สิมาหายเนาะพี่น้องเพราะว่าหายเมื่อกี้ยังบ่ทันได้แล้วแล้วก็ลำมันเบิดพังนิวก็ยังไปตัดใหม่มาเติมอีกเนาะแล้วก็ป่าเพิ่นก็สิไปเผาทาทั้งบุญ <laughs> ทางนี้ก็หายต่ออีก เห็ดหลายๆเนาะเผื่อหลายคน ต้นนี้ต้นทางลุมนี่จักสิหวานแห้ง
มันไม่รู้จะว่าน้ำตาลผลลาย
จนแดง ชิมก่อน คือพันแล้วหน้ากับอึดเนาะ
ฮะ
เผาไปได้ระยะหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่ ชุกน้ำแน่แล้วเนาะตอนนี้ป่าเพิ่นก็กำลังพาซิมฮะ
นี่จะซุกหรือเปล่าที่แค่ จะซุกเลยเบอร์แคบแบบแบบผงเดินเนาะนะ
เออตัวนี้สุกหมดเลย
ซุกตัวเนาะนี่แหละไม่ยังอยู่
ป้าสุกลายบังอะไร ยังตัวนี้นี่เนาะเพิ่นคอยเผาไป
อันนี้ดังไผ่เธอค่อยๆ
คอยเผาไปเถอะละน้อยเถอะละน้อยพี่น้อง บานเฮาเผาแล้ว คุมไผ่ใส่เอาแถวว่า
เอามาน้ำตาลนะเธอ
บังสำนี้พอดีเนาะ เพราะว่าคันเฮาเฮ็ดอันนั้นหลายกะ มันสุกยากพี่น้องคันบางไงหลาย กับเครือขาได้เสือ ขาพี่เสือนะ ฮอดเวลาซีมแล้วเนาะบัดนี้ก็ได้ป้าของเฮานี่ มันยังบ่อยากเย็น อันนี้มันออกนะผมมันแตกตัวนี้
ลายก็เจ็บโห
มันมันแต่ว่ามันหวานหน่อยหนึงสิหอมหอมอ่ะหวานกับพอดีเลย
โอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้ยหมดปากคนอืมอืมอืม
มันพลามนะเฮ็ดทีมเนี่ยว่าหวานหวานมันไม่ได้หวาน
อืม
หวานเราผมเสือหวานอย่างหวานน่ะ
นั่นเด้อบัดละ
มันก็บังแล้วนะ
บัดละเขามันเยิงอ่ะ
อืมมันเห่าเข้าหมด
เอาเขาไปไหนมาแล้ว
ตัวนั้นก็เผาไว้ทันแล้วพี่น้องตัวนี้ก็สิหายไหมเนาะเฮ็ดไว้หลายๆเผื่อพี่เผื่อน้องหลายคนเนาะพุ่นตรงนั้นก็ยังอยู่ พอดีแต่นี้ห้าขำพอดีแล้ว
เอาอีกไม่เอาเอง
เออก็
อืมมันห่อนมาจากไก่ไฟนะ
ไม่ค่ะ
นอนนี่อิ่มเนี่ย
อืม
ปวด
อันนั้นพอนิ้วสิพาโตสิเมื่อบานถือเมื่อมันจังสบาย
เอ๊ะ
จับหาห้าผ้าอีกเดือนหาผ้านี่ดอกแม่หมดไปสี่กิโล
ลายบังเติบบ่เป็นเกือบอยากสามสิบบังพุ่น
โอ้ยถ้าก่อนกระถางเอ็ด
อืมไอ้ร้านหน่อยก็ได้
มามาน้อง
บัดนี้ก็คนเขาเขาไปไหวเนาะพี่น้อง ได้หลายปีนี้คือสิกลุ่มกินอยู่
โอ้พอดีคายสิบตัวหนึ่ง
เออ <laughs> กลายมันไปซื้อหมูพอแห้งเนาะ
ตัวหนึ่งหกล้านครับ
เจ็ดได้เดี๋ยวนี้ฮะเจ็ดพันได้
เออเจ็ดล้าน
เงินหกเงินเจ็ดล้านผมสิหลายไปเลย
ปลูกมัน
ปลูกมันพร้อมชาวนาพร้อมไป
คนเขาไว้อยู่ในเฮือน
เออผู้น่ะผู้มันพ่อ
คลิปนี้ก็ถ่ายไว้ดนพอสมควรนะพี่น้อง กว่าจะได้มีเวลามาตัดเนาะกะสำหรับคลิปนี้แม่นิวก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ถ้ามากาสวยกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาบ่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของแม่น้องนิวในการลงคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไป